we <laughs> พร้อมเสมอถ้าเป็นเรื่องกินแล้วก็ต้องยกให้แมนกับทัวอิ่มท้องจะหาที่ไหนสักที่ที่ชิลมากๆที่มีอาหารแบบอาหารฝรั่งที่โอเคแล้วมันใช่แล้วมันโดนแล้วนั่งสบายใจกลางเมืองชิลอินทาวได้ครับวันนี้มันพาคุณมาที่นี่ครับบรรยากาศสุดยอดอาหารอร่อยเครื่องดื่มสุดยอดและบริการเลิศมากๆจริงๆที่นี่คือ The n i Wine and Dining อยู่กับแมนพร้อมกับทัวอิ่มท้อง และอยู่พร้อมกับพาร์ทเนอร์ของ The n i อย Y a ไ d เอร์แอุ้นส่วนคนสำคัญครับสวัสดีครับคุณกล้องสวัสดีครับคุณแมนครับคุณกล้องแนะนำตัวเองเลยครับครับผมชื่อชิลการมุทันศรีครับชื่อชื่อเล่นก้องครับคุณกล้องครับโดยส่วนตัวแล้วคุณกล้องเนี่ยจบมาทางไหนฮะอ่าส่วนตัวผมจบวิศวกรรมศาสตร์ครับแต่ว่าพลิกผันตัวเองมาทำธุรกิจร้านอาหารตรงนี้ทำไมถึงมาทำธุรกิจร้านอาหารได้ อปกติเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วครับแล้วก็อชอบในเรื่องการกินก็เลยสนใจในเรื่องร้านอาหารแล้วก็อชอบเดือบใบเป็นการส่วนตัวออ๋อเพราะฉะนั้นก็เลยเกิด The Night Why and Dining The Night <c oughs> ทำไมคือ The Night อ เรามีโครงการอสังหาริมทรัพย์มาก่อนชื่อว่าเดนายทาวคอนดูแล้วก็เดนานทาวรีสอร์ทโฮมที่สงขลาก็เลยจะใช้เป็นคอนเซ็ปต์เป็นทีมเดียวกันมา<อ>เปิดที่ภูเก็ตก็เลยใช้ชื่อชื่อหลักว่าเดนายส่วนคําว่าวายในน่้ก็ผงบอกอยความเป็นวายแล้วก็เป็นร้านอาหารวายในรับมีความสุกกันได้ทั้งวันเลยใช่ไหมครับใช่ครับเราเปิดทั้งวันเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนอยู่ที่ไหนครับพอจะบอกได้ไหมครับอยู่ตรงสี่แยกโรตาสามกองครับติดกับสามกองใต้คอนดูแลโยกเพช ครับอยู่ชั้นหนึ่งเลยอยู่บริเวณน้ำพุนะครับหรือว่าบริเวณวงเวียนชั้นหนึ่งโซนต้อนรับนะครับเข้ามาในคอนโดหางามาก็คือมีร้านอยูมีธงสีส้มประงานอยู่นะครับคราวนี้คงต้องถามว่า The n i Wine Dining เนี่ยแต่งร้านแบบไหนฮะและเราจะเป็นในสไตล์ของชิโนโมเดินครับก็ดึงสไตล์ของความเป็นภูเก็ตแนวดั้งเดือนก็เป็นชิโนโปรตุกิสแล้วก็ดึงความสมัยใหม่ มันเป็น ern, ชิโนโมเดนโรงดาวการเป็นมิกแอนแมทโอต้องบอกว่ามิกแอนแมทนี่คือเรื่องจริงเลยฮะเดนไนไวน์นานิ่งแต่งร้านสวยมากสวยเข้าไปถึงห้องน้ำ <c oughs> จริงๆอันนี้คือเรื่องจริง,งมากๆแล้วก,ก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวครับแต่ละห้องนะครับเอาล่ะ <c oughs> มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยขอกินน้ำก่อนเลยนี่คืออันนี้จะเป็นเดนไนไฟเดย์ครับเซนเซอร์ของร้านนะ ม็อกเทลตัวนี้อร่อยจริงๆนะครับห่าชิ้นได้ที่นี่ที่เดียวครับเดนไนฟ f r เดย์สีฟ้ามาเลยนะฮะครับส่วนตัวนี้อันนี้ไม่ใช่ค็อกเทลอันนี้เป็นม็อกเทลอันนี้เป็นม็อกเทลก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ครับนี่คือเป็นสปาร์คิงลินจี่สปาร์คิงลิ้นจีนะครับมีความเป็นลิ้นจี่มากๆแล้วก็ซ่ามากๆผู้หญิงน่าจะสั่งนะฮะแก้วนี้ มาถึงก็น่ากินเลยโดยส่วนใหญ่แล้วในการเริ่มต้นของอาหารทางยุโรปเนี่ยก็จะมีแบบ appetizer เรียกน้ำย่อยมีซุปนะฮะมันจะเริ่มจากอะไรดีอันนี้คืออันนี้จะเป็นแกลบครับแกลบหอยเชลล์ย่างหอยเชลล์นี่เรานำเข้าจากนิวซีแลนด์โอ้ซึ่งตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากและนี่คือเป็นทาโก้ไก่ครับทาโก้ไก่ทานเล่นในสไตล์เม็กซิกันเม็กซิกัน่านี่เลยและนี่คือซุปอะไรเอ่ยทอปสเตอร์บิท เป็นซุปกุ้งน้ำข้นครับตัวนี้ซุปกุ้งน้ำข้นไม่ควรจะเริ่มจากอะไรดีฮะเอาเป็นหอยเชลล์แล้วกันครับหอยเชลล์นะเป็นชิมเลยนะครับหอยเชลล์โอ้นี่คือนี่จะเป็นซอสแครอทเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านครับอืมอร่อยมากแล้วนวลมากจริงๆนี่คือเขาเรียกว่าแครอทแมสแครอทอืมนี่คุณดูหอยเชลล์สิตัวเท่าบ้านเลยอ่ะมีเพสโต้ซอสอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ อร่อยเป็นปมะกรูดทองหอยเชี่ยวนำเข้ามาพิเศษจากนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นภาพทดีที่สุดใช่นี่คือทาโก้ทาโก้ไก่ใช่ตัวนี้จะมุงได้เครื่องเทศสูตรเฉพาะเป็นใช้แบบกินแบบแม็กซิกันเลยนะครับใช้เลยต้องใช้มือใช่ไหมต้องใช้มือไมรู้มันเยอะมากมันมีอะไรบ้างคะในนี้มีมีทั้งไก่อบไก่อบในส่วนของเครื่องเทศสไตล์เม็กซิกันหักต่าง กูจะกินยังไงกินยังไงดินอันเดียวทีเดียวเลยได้ไหมคงจะยากเลยนไปหอมขึ้นใแค่รับกรอบตรงทาโก้เนี้ยใช่าง้แกรอบมากอื้มนำให้กินเลยอร่อยมากๆมากินซุปกันดีกว่าซุปอันนี้เป็น lobster บิน อเสร์ฟพร้อมกับขนมฟังกาลิกตัวนี้มันจะบอกให้ฟังนะโดยปกติแล้วเนี่ยทุกข้นเนี่ยที่แมนไปกินเนี่ยมันลอปเตอร์หรืออะไรเนี่ยมันจะมันจะเนยแล้วมันจะมันวิปคีมมากมาก แต่อันนี้เนี่ยมันมันทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนแล้วมันคือการเที่ยวรัอเตอร์จริงๆแต่รสชาติมันออกมากๆใช้น้าสต๊อกกุ้งพิเศษใช่ครับหูเข้ากันมากๆากากจริงๆวันนี้มันอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากเพลงก็เพราะอากาศเย็นมีความสุขมากๆที่ t ด e n นายไวน n แ n นด i n ิ n นียงยอลสครับชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่กับเครื่องดื่มแสนอ,อร่อยจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยควรจะเป็นผู้หญิงรับประทาน นี่ค่าได้ทั้งชายและหญิงเ็ี่จะเป็นทิ้งได้ดีครับออกแนวมาร์กิส้าสีชมพูและนี่คือนี่ป็น่ากินซิงเกเจอร์ร้านเราอีกตัวหนึ่งเป็นไพเร็บอมไพเร็บอมจะเป็นค็อกเทลสูตรพิเศษอยากจะทิ้งบอมกันเลยทีเดียวเอานนะ หลังจากซุปแล้วอปเป็นไทเซอร์แล้วเนี่ยมันก็ต้องมามีพวกสลัดสลัดแล้วก็สลัดที่อร่อยมากแล้วแมนยอมรับว่าแมนเคยมากินแล้วไม่ต่ำกว่า2ครั้งเลยนั่นก็คือซีซาสลัดใช่ครับจะเป็นซีซาสลัดที่อร่อยมากแมนอยากรู้ว่าซอสซีซาสลัดเขาทำยังไงซอสของเราจะเป็นสูตรเฉพาะครับตัวนี้มีแอนโชวีด้วยไม่ธรรมดานะพาม่าแฮมพาร่มาแฮม กันทอดนะครับกรอบแล้วที่นี้จะเป็นผักไฮโดรฟอนิกด้วยไฮโดรฟอนิกก็คือผักปลอดสารผักที่ปลูกกับน้ำแล้วมันจะบอกจริงว่าซีซ่าสลัดที่นี่อร่อยมากเหลือเกินวันนี้มันลงในเฟซบุ๊กบอกว่ามันจะมาหถวอยู่าทองนี่คนบอกว่าไงป้าอย่าลืมกินซีซ่าสลัดนะอร่อยมากใช่ตตงนี้เป็นเรื่องจริงะครัเมนูป๊อปตัล่าของเราเลยอร่อยมาก มันอยากจะเข้าไปในครัวแล้วก็รู้นะว,ว่าน้ำสลัดก็ทำกันยังไงอ่ะอันนี้คือประสบการณ์ใหม, <า S 2> ม่ของแมนจะเป็นแซลมอนสลัดไม่เคยสั่งอันนี้จะเป็นแซลมอนสดผสมกับตัวตัวสลัดแล้วก็จะเป็นครีมชีสสูตรพิเศษ เป็นสดมากเลนี้แตมอนก็น่ากินมากทำมาเป็นรูปมันจะมีความหวานมันมากขึ้นใช่ครับจะเข้าไปได้ดีทองทันหอมมากไม่ใช่สตมอนธรรมดานี่คือแตมอนลงคขวันใช่กินแล้วรู้เลยนี่ก็น่าลองฮะ มาถึงลองสั่งได้เลยไม่ว่าจะเป็นซีซาร์สลัดหรือว่าแซลมอนสลัดนี่คืออันนี้จะสุดพิเศษของทางร้านเราที่ภูมิใจนาเสนอจะเป็นเมนูชนะในรายการเชฟกระทาเหล็กประเทศไทยนี่คือเชฟชอนเชฟชอนใช่เ็นที่ภาษาของทางร้านเราอยู่ข้อดีและก็ความยัเยยมของที่นี่ก็คือเรามีเชฟชอนซึ่งเป็นเชฟที่ ชนะเลิศโลกมากๆไปฟาดฟันชนะเชฟกระทะเหล็กได้รายการชื่อดังนะครับทางโทรทัศน์นะครับนี่จะชื่อว่าเมนูพูดายเป็นสายคือ่าดยเป็นสายหรือว่า Lady Hangover Lady Hangover น่ากินมากนี่จะประกอบด้วยสปาเกตตี้ไปผสมกับตัวพอร์ชเอ็ดข้างบนแล้วก็จะโรยหน้าได้ไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนใช่ใช่มาคู่กันเลยนะครับแล้วก็จะมีน้ำ จะเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษน้ำซอสสูตรพิเศษของทางนี้แล้วไข่ที่สำคัญดือไข่เนี่ยจะเป็นไม่ได้ทอดเป็นเพรา้ดือไข่ที่ต้มในน้ำร้อนใช่นะครับน่ากินมากเดี๋ยวมันจะชิมให้ดูนะตอนแรกมันเอาไข่ปลาเลยผสมผสานเข้าด้วยกันคลุกเข้าด้วยกันคลุกเลยเข้าด้วยกัน อืมอร่อยมากอะ่ะมันลงตัวมากๆนี่คือสูตรเด็ดของทางนี้คือคาเวียบเนี่ยมันจะมีความเค็มของมันนะเป็นความเค็มธรรมชาติแถมไม่แพงด้วยราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่ครับเนี่ยมีไส่ปลาคาเวียด้วยตัวนี้แค่2 0 0บาท 219บาทนั้น219บาทยอดกลับมาที่ The n i Wine and Dining ครับจะบอกว่าที่นี่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เจ๋งเจ๋งก็คือโ no น ผงชูรสใช่ครับเราสั่งห้ามใช้ผงชูรสกับทุกเมนอาหารโนโมโนโซเดียมกูตาเมตใช่ไม่มีแน่นอนครับทุกอย่างผ่านการเคี่ยวกรัมแล้วทำให้อร่อยโดยธรรมชาติจริงๆและก็ไม่ควรพลาดมากๆก็คือพิซซ่านี่คือพิซ season, พซ่าสีฤดูใช่โฟล์ซีซันพิซซ่าโฟล์ซีซันพิซซ่าโฟล์ซีซันมันทำไมถึงเรียกว่าพิซซ่าโฟล์ซีซันครับจะมีสีหน้าหลักๆครับซึ่งประกอบด้วยมีสีหน้าเลยพาม่าแฮมพาม่าแฮมอาร์ติโชลิส ก็อโอ้เรียกว่ามาตีหน้ากินอันเดียวคุ้มไปมสีเลยดูนะครับแล้วที่สำคัญคือเจ๋งมากอร่อยมากและข้อเสนอแรกที่เรามอบให้กับใ,ใครที่เดินทางมาที่เดอะนายวายแอนด์ดแล้วบอกว่าดูดีเจแมนมาดีเจแมนแนะนำมาฟังดีเจแมนมาก็เลยมาที่เดอะนายวายแอนด์ดบอกเขาแบบนี้ครับแล้วเมื่อคุณเช็คบินถ้ายอดบินของคุณ300บาทปุ๊บคุณสามารถเอาบินนั้นแลกคูป,ปองเพื่อที่จะรับ พิซซ่าถาดนี้ฟรีฟรีแบบไม่มีเคลื่อนไขในครั้งต่อไปได้เลยนี่คือข้อแรกเลยนะครับที่คุณจะได้จากถั่อิ่มท้องในวันนี้บอกเขาหน่อยนะครับว่าดีเจแมนแนะนำมาพิซซ <s> ่าน <Pizza> ี <Man> ้ไม่ไกลคุณเป็นของคุณได้เลยนะครับนี่คือพิซซ่าโฟร์ซีซันสี่ฤด,ด,ดูจะเป็นหน้าพามาแฮมพา,มา์มแฮมใช่ไหมตรงนี้ So อร่อยมากต้องสั่งนะแถนกินฟรีด้วยนะบอกว่าแม่แนะนำมา <laughs> <laughs> เอาล่ะต่อไปก็คือจานไหนดีฮะเริ่มที่จานนี้กันะครับจะเป็นเมนูป๊อปปูล่าของเราแหละป๊อปปูล่ามาก <c oughs> จานนี้นี่คือจะเป็นปลาหิมะย่างกับซอสพสโตม้มันเห็นละมันเห็นแมสโพเตโต้ละเป <c oughs> ็นคนที่ชอบกินมันบดมากๆากมันบดเราจะรับรองทาแล้วจะติดใจติดใจใช่ไหม ไม่มีใส่หม้อไว้แค่ตู้เย็นมันนึ่งใหม่ไม่มีครับทำใหม่อร่อยมากปลาวนี้เป็นปลาหิมะพิเศษหอมมากมันหมดอร่อยจริงๆปลาหิมะครับปลาหิมะเนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็ละลายในปากเลยทีเดียว<ช>แล้วกลิก่นก,กับสมุนไพรใช่ไหมครับมีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยใช่ไหมครับมาจากทะเลน้ำลึกเ,ยเ,ยเลย มาจากทะเลน้ำลึกคุณท่านอาหารสกปคุณเลยอร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิดเดียวแล้วเนื้อปลาเนีเห็นแบบนี้หวานด้วยนะหวาน aisle. แล้วก็นิ่มมากนิ่มมากฟาหิมะต้องสั่งเลยนะจานนี้แบบสุดยอดจริงๆ อันนี้ก็ของโปรดแันนี้ก็แนะนำอีกตัวนี้เป็นปล่ยดำเป็นเนื้อสันในแกะสันในแกะนำเข้าจากออสเตรเลียไม่ได้มาเป็นแหลกนะไม่ได้มาเป็นที่โครงแต่ว่ามาเป็นเนื้อสันในเป็นดุ้นๆมาเลยนะฮะขออนุญาตนะครับแมนนี่เป็นคนชอบแกะมากนี่คือซอสจะเป็นซอสพิเศษเป็นปลาทองด้วซอสปลาทองนี่เป็นแมสปั้มกิน เอ๊ะมันบดเป็นอย่างไัแล้วฟักทองบดเป็นยังไงอือหืออร่อยมากนะครับลองทานดูนฟักทองบดนี่อร่อยมากแต่้าไม่ถือว่าเนื้อแกะสามารถอะไรในปากได้เนื้อแกะมันจะนุ่มขนาดนั้นเลยเหรอคุณดูที่นี่นะเด็กจานสวยทุกทุกเมนูนะ ที่นุ่มมากๆจริงๆไม่เหนื่อยเคี้ยวเลยอ่ะแต่มันก็ยังมีความหนุบหุบให้เราได้สัมผัสเ็นการเคี้ยวด้วยนะสุดยอดมากๆครับ <c oughs> แล้วเมนคอร์สของแมนก็มาถึงแล้วนี่ก็คือฮอตช็อปและพีโบนสเต็กมาดูกันฮอกช็อปก่อนเลย <c oughs> แค่แกะน่าเป็นย่ากับแกะมากมากเฟรอสต์ก็อร่อยครับสุดใช่ยอดพี่จะฟอสต์อะไรับเป็นพาสต้าอร่อยอ่ะไม่เหมือนใครแก้เรียนได้ดีมากมากเปล่าไปพิพิคอสุดยอดเลยอ่ะหมูลุ่มมากๆตอนแรกดูแล้วมันไม่น่านุ่มได้เนาะแต่มันนุ่มจริงๆริงนี่คือ คิวทีบนะัวนี้โอ้หลุรุ่มมากด้วยความที่มันเป็นเลนไวาซอน,นเข้ากัดีมันจะหอมแล้วมันจะเปรียปร้ยวนิดนเปรี้ยวนิดนแล้วเนื้อมันนุ่มๆหมนึบๆน,น,ๆน,นๆ โอ้น่าลองจริงๆคนีบยังไม่เลิกลานแน่นอนครับเพราะ,ระว่าเรายังไม่ได้กินขนมหวานอร่อยๆที่นี่นี่คือขนมหวานล้างปากหน่อย <ๆ S 1> อันนี้เท่มากมันอันนี้จะเรียกว่ามีนโนโเป็นเหมืองแร่สตรอเบอรี่อ๋อไอศครีมเหมืองแร่มีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วดูนะดูทำนะแบบมีพวกคุกกี้คุกกี้บดแบบมันให้ความรู้สึกเหมือนเหมืองแร่จริงๆนะสตรอเบอรี่สด Ot, Martine, สับปะรดสดจริงๆด้วยอร่อยอ่ะอร่อยแต่งจานคือความคิดสร้างสรรค์จริงๆส่วนอันนี้คือเป็นช็อกโกแลตเมลท์เน้นช็อกโกแลตเมลเทนคือตุ้งตานไม่ลายสกิปเป็นเค้กช็อกโกแลตซึ่งเราอบ

ยนพูดไม่ได้มันเต็มปากอยู่เอาละ่ะนี่คือความอร่อยเด็ดจริงๆ The n i Wine and Dining เราอยู่ตรงไหนบ <_ s> อกอีกรอบหนึ่งกัคคับอยู่ชั้นหน,นึ่งคอนโดยอเพชรสี่แยกโรตัส3ามกองครับ <_ s> โอ้โหมาไม่ยากใช่ไหมครับชั s> <S ้นหนึ่งเดี๋ยวยกเพสคอนโดมิเนียมแล้วต้องมาจริงๆ <_ s> แมนกับคุณก้องยังนั่งอยู่ที่หน้ายานวานดินนิ่งครับชั้นหนึ่งโดโลยเพสคอนโดมิเนียมครับนั่งอยู่ในรูปแบบของการด้านวิวมีต้นไม้เยอะแยะ,ยะเพลงยังเพราะเหมือนเดิมครับแต่มีเสียงน้ําไหลเข้ามาให้เราได้ชื่นใจมากยิ่งขึ้นครับเราจะติดต่อโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ไหนครับสำรองจองโต๊ะได้ที่เบอร์0 8 8 8 8 1 8 8 8 1ครับอีกสักครั้งสิครับ 088313881ครับนั่นเองนะครับเราเกินไปแล้วครับว่าถ้าคุณมาที่นี่แล้วบอกว่าดีเจแมนแนะนำมาดูดีเจแมนมาฟังดีเจแมนมาคุณทานครบ300ปั๊บเอาใบเสร็จไปแลกคูปองทานพิซซ่าหนึ่งถาดเมื่อกี้นี้นพิซซ่าแบบโฟร์ซีซัน,นหรือว่าจะเอาหน้าที่คุณชอบก็ได้ไดหนึ่งถาดฟรีในครั้งต่อไปแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับและพอหรือยังครับให้แค่นี้ เราจะมีพิเศษเฉพาะผู้ชมรายการทัวร์อิ่มท้องอบอกว่าชมรายการทัวร์อินะ่มท,ท้องเข้ามาลดทันที ลดค่าอาหารให้อีก10%เลยนะครับวันนี้ทูอิ่มท้องต้องขอบคุณมากๆสำหรับ The Night Wine and Dining อาหารอร่อยนะครับรายการทูอิ่มท้องต้องขอบคุณมากๆสำหรับ The Night Wine and Dining นะครับมอบเกียรติบัตรความอร่อยให้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณคุณกล้องมากๆด้วยนะครับพาร์ทเนอร์หรือว่าหุ้นส่วนของที่นี่นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่กับทูอิ่มท้องในครั้งหน้าขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ยอดเยี่ยมของเราครับ ภูเก็ตเทิชั่นมีเดียไอเดียทีวีทีวีหมายเลข8 KPP Cable TV s h ิลทีวีชิโนกุดโอภูเก็ตและ Spice House ห้องอาหารของเราที่เซนทรัลเฟสติวัลภูเก็ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ